คนชี้โชคงวดวันที่ 16 พฤษภาคม ให้เลขเด่นบน 2 7 ชุด 2 ตัว 20 26 28 ชุด 3 ตัว 328 520 ล่างให้เด่น 1 กับ 8 ชุด 2 ตัวล่าง 12 82 19 89 เทพคำนวณเลข VIP งวดวันที่ 16 พฤษภาคม ให้เลขเด่น 5 1 7 เลขชุด 3 ตัว 258 415 916 714 237 ชุด 2 ตัว 50 52 58 59 10 12 18 19 70 72 78 79 หวยเด็ด 5 เซียน งวดวันที่ 16 พฤษภาคม ให้เลขเด่น 9 7 5 8 เลขชุด 2 ตัว 90 91 93 94 70 71 73 74 50 51 53 54 80 81 83 84